สาม ขั้นตอนหายปวดกับเส้นจากการกินยาตามนี้หมอซันมาสรุปให้ฟังครับ คนส่วนใหญ่ครับเชื่อว่ากระดูกเส้นครับต้องรักษาโดยการผ่าตัดเท่านั้นครับแต่หมอซันใช้วิธีการฝังเข็มร่วมกันใช้ยาแผนปัจจุบัน คนไข้หายปวดมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน เคสหายปวดได้จริงไม่ต้องผ่าตัดครับวันนี้ครับหมอซันจะมาแชร์เคล็ดลับนี้ทุกคนเข้าใจครับนี่ฮะของท่านคนนี้ฮะนี่นะปวดหลังน้ำฟันวิธีการทำไงครับนี่ครับ คุณต้องทำนี่ฮะของท่านครับเป็นกระดูกเส้นประสาทครับเป็นมาเป็นปีแล้วเห็นไหมครับพ่อเป็นหมอนเส้นประสาทนะเป็นมาเป็นปีแล้วคุณหมอนะเห็นไหมแล้วปรากฏว่าไงทุกคนนะปรากฏว่ากินยาของหมอซันนะฮะอาการแค่วันเดียวอาการดีขึ้นเพราะสามารถเดินได้ไกลเลยเห็นไหมทุกคนครับนี่ฮะคนนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเส้นครับเป็นมาตรวจปวดร้าวลงขาเป็นมาเป็นเดือนนะฮะทานยาหมอซันไปสามอาทิตย์ครับนะตื่นมาเดินได้หมอบอกไม่เป็นไรลูกน้องอะไรลูกก็ดีใจกันใหญ่เลยทุกคนนะไอ้นะปวดหลังแล้วขาอาการดีขึ้นมากครับเห็นไหมอาการก็ดีขึ้นมากแล้วจากการที่หมอซันช่วยกันยาพี่ทำยังไงครับนี่ไงทุกคนฮะ อันที่หนึ่งครับให้ครบครับให้ถูกครับให้ถึงครับให้ครบมีอะไรบ้างมีพารา